เพลงที่เธอได้ฟังฉันแค่อยากสื่อถึงความห่วงใยแต่เธอผู้สู้ด้วยใจไม่เคยจะท้อกับงานสักวัน ที่เธออยู่บนหนทางที่เธอจะไม่พลาดพลั้ง คนที่รักยังคงรอคอยเธออยู่ เส้นทางเดินของเธอต้องได้พบเจอกับเรื่องมากมายอันตรายใดๆที่เธอไม่เห็นมีอยู่รอบตัวอย่าคิดว่าไม่เป็นไรอย่าพูดคำว่าเธอไม่กลัวอย่าใช้ชีวิตเสี่ยงเพราะมันอาจเป็นฝันร้าย
งานเชื่อมตัดโลหะถือได้ว่าเป็นส่วนสำคัญของการก่อสร้างครับรวมไปถึงการประกอบสิ่งต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน ทั้งนี้ก็เพื่อให้ชีวิตของพวกเรามีความสะดวกสบายมากขึ้นครับแต่ว่าพวกเขาผู้ปฏิบัติงานเชื่อมตัดโลหะถือได้ว่ามีความเสี่ยงในการทำงานเป็นประจำครับเพราะว่าพวกเขาต้องปฏิบัติงานที่ต้องเกี่ยวข้องโดยตรงกับเครื่องมืออุปกรณ์ไฟฟ้าโลหะรวมไปถึงการเกิดประกายไฟ ดังนั้นจึงมีความจำเป็นครับที่พวกเขาจะต้องมีความเข้าใจในวิธีการปฏิบัติงานให้ถูกต้องทางนี้ก็เพื่อป้องกันตนเองรวมไปถึงทรัพย์สินและบุคคลที่อยู่ใกล้เคียงอีกด้วยครับ อันตรายจากการเชื่อมโลหะมาจากไอโลหะเศษโลหะและแสงจากการเชื่อม อันตรายจากไอโลหะซึ่งไอจะเย็นตัวลงควบแน่นกลายเป็นของแข็งในเวลาอันสั้นเรียกว่าฟูม ซึ่งมีขนาดเล็กกว่า 0.1 ไมครอนซึ่งเมื่อหายใจเข้าไปแล้วฟูมจะเข้าสู่ปอดและกระแสเลือดทำให้ตรวจพบสารโลหะหนักอย่างตะกั่วในกระแสเลือดได้ ส่วนอันตรายจากเศษของลวดเชื่อมจากการอาร์คหรือประกายไฟจากการเชื่อมอาจกระเด็นใส่ดวงตาทะลุกระจกตาและทำให้สูญเสียการมองเห็นได้ แสงจากการเชื่อมอาจทำให้ตาบอดได้เนื่องจากมีความเข้มแสงสูงมากในกรณีที่เป็นท่อเชื่อมงานเชื่อมท่อหรือถังต้องพิจารณาถึงสภาพของพื้นที่ทำงานและตรวจสอบสภาพดินฟ้าอากาศด้วย ขณะทำงานเชื่อมต้องพิจารณาดูว่าอยู่ในสถานที่อับอากาศเช่น ถังน้ำมันเบนซินน้ำมันดีเซลถังก๊าซ LPG หรือไม่ หากเป็นสถานที่อับอากาศจำเป็นต้องไล่อากาศออกให้หมดเพื่อลดอันตรายจากการที่เชื้อเพลิงผสมกับอากาศซึ่งจะทำให้เกิดการระเบิดรุนแรงจนเป็นอันตรายต่อผู้ปฏิบัติงานได้ ดังนั้นก่อนปฏิบัติงานจำเป็นต้องทำความสะอาดตรวจสอบความเข้มข้นของมลพิษของสารนั้นว่าอยู่ในระดับ LFL ต่อ LEL และ UEL ต่อ UFL หรือไม่ นอกจากนี้การทำงานในสภาวะที่มีลมแรงประกายจากการเชื่อมอาจถูกลมพัดพาไปติดกับวัสดุไวไฟอื่นจนทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้ เมื่อได้เคลื่อนย้ายวัสดุที่ไม่ติดไฟออกไปหมดแล้วนะครับจำเป็นที่จะต้องจัดให้มีวัสดุที่ไม่ติดไฟไปปิดกั้นพื้นที่ปฏิบัติงานเอาไว้ครับทั้งนี้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้ประกายไฟหรือว่าสะเก็ดไฟเนี่ยกระเด็นไปถูกสารไวไฟหรือว่าวัสดุติดไฟรวมไปถึงบุคคลที่อยู่ใกล้เคียงอีกด้วยครับทุกครั้งที่ต้องมีการเชื่อมหรือว่าตัดภาชนะที่บรรจุสารไวไฟหรือว่าแก๊สนะครับจะต้องมีการถ่ายและล้างทำความสะอาดสารไวไฟหรือว่าแก๊สที่ยังตกค้างอยู่ในภาชนะบรรจุนั้นเสียก่อนครับหลังจากนั้นจึงทำการระบายอากาศภายในภาชนะบรรจุนั้นครับเพื่อให้แน่ใจได้ว่าไม่มีสารไวไฟหรือว่าแก๊สตกค้างยังหลงเหลืออยู่ครับนั่นคือคิดเป็น 0% ของขีดจำกัดล่างของช่วงการติดไฟหรือว่า lower explosive limit ครับหลังจากนั้นจึงทำการเชื่อมต่อได้ครับนี่ถือได้ว่าเป็นข้อบังคับที่สำคัญข้อหนึ่งเลยครับสำหรับการเชื่อมหรือตัดภาชนะที่บรรจุสารไวไฟทั้งหลายครับ การทำงานเชื่อมมี2วิธีคือการเชื่อมโดยใช้ไฟฟ้าและการเชื่อมโดยใช้ก๊าซ การเชื่อมโดยใช้ไฟฟ้า จะนำลวดติดไว้บนหมวกซึ่งเป็นฉนวน แล้วใช้ที่หนีบคล้ายที่จับแบตเตอรี่รถยนต์จับลวดเพื่อความปลอดภัย บางครั้งอาจมีการเปิดสวิตช์ทำให้มีกระแสไฟฟ้าและแรงดันไฟฟ้าสูงมาก ซึ่งหากไม่ระวังสัมผัสไปโดนอาจถูกไฟฟ้าดูดหรือช็อตได้ ส่วนการเชื่อมโดยใช้ก๊าซจะใช้ก๊าซ2ชนิดคือก๊าซอาร์กอน ก๊าซอะเซทิลีนหรือก๊าซออกซิเจน การทำงานกับก๊าซอาร์กอนมีอันตรายน้อยกว่าก๊าซอะเซทิลีนเนื่องจาก อาร์กอนเป็นก๊าซเฉื่อยมีความเสถียรอย่างไรก็ตามยังต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากเนื่องจากก๊าซเหล่านี้เมื่อได้รับความร้อนจะมีการขยายตัวมีแรงดันออกรอบทิศทางทำให้เกิดระเบิดเป็นอันตรายได้ ส่วนก๊าซอะเซทิลีนนั้นเป็นก๊าซที่ได้มาจากแคลเซียมคาร์ไบด์ทำปฏิกิริยากับน้ำก๊าซอะเซทิลีนมีคุณสมบัติไวไฟติดไฟได้เมื่อรวมกับออกซิเจนจะได้เปลวไฟที่อุณหภูมิ 5,500-6,000 องศาเซลเซียส ไม่มีสีละลายในของเหลวมีกลิ่นรุนแรงคล้ายกระเทียมและไม่สามารถควบคุมได้เมื่อความดันมากกว่า 300 psi หรือ 30 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว หรือเท่ากับ 2.1 กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรหรือเมื่ออุณหภูมิสูงถึง 1,435 ฟาเรนไฮต์หรือ 780 องศาเซลเซียส ดังนั้นการใช้ก๊าซอะเซทิลีนจึงต้องระมัดระวังอย่างมากเพราะหากสายส่งก๊าซเกิดรั่วก๊าซจะผสมกับอากาศทำให้เกิดระเบิดขึ้นได้ทันที ถังอะเซทิลีนมี 3 ประเภทคือประเภทแรกอะเซทิลีนที่เกิดจากการปล่อยแคลเซียมคาร์ไบด์จากด้านบนลงมาทำปฏิกิริยากับน้ำประเภทที่ 2 เป็นถังอะเซทิลีนที่ได้จากการปล่อยน้ำที่อยู่ด้านบนของถังน้ำลงมาตามท่อที่มีวาล์วควบคุมระดับน้ำที่จะลงมาทำปฏิกิริยากับแคลเซียมคาร์ไบด์ประเภทที่ 3 เป็นถังอะเซทิลีนที่นำแคลเซียมคาร์ไบด์ใส่ในตะกร้านำไปทำปฏิกิริยากับน้ำเกิดก๊าซเช่นเดียวกันแต่ก๊าซที่ได้มีปริมาณไม่มากนัก การลงมือเชื่อมนั้นจะต้องวางถังให้อยู่ห่างจากจุดที่ทำการเชื่อมครับหรือว่าให้ห่างเพียงพอที่จะไม่ให้ประกายไฟจากการเชื่อมนั้นกระเด็นไปกระทบถูกถังได้ครับและที่สำคัญก็คือต้องยึดถังให้มั่นคงไม่ให้ล้มด้วยครับ ก่อนลงมือเชื่อมนะครับจะต้องตรวจสอบอุปกรณ์ที่ใช้ทำการเชื่อมทุกครั้งครับทางนี้ก็เพื่อไม่ให้ก๊าซที่ทำการเชื่อมนั้นรั่วไหลได้ครับการใช้เครื่องมือเชื่อมที่ชำรุดหรือว่าเสียหายนั้นนำมาซึ่งอันตรายต่อคนงานได้ครับดังนั้นอุปกรณ์ที่ใช้เชื่อมตัดด้วยไฟฟ้าจึงไม่ควรชำรุดฉีกขาดหรือว่าเสียหายครับ สำหรับการป้องกันอันตรายจากการทำงานเชื่อมมี3วิธีหลักๆคือ การป้องกันทางด้านวิศวกรรม การป้องกันทางผ่าน และการสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคล การป้องกันด้านวิศวกรรมอาคารที่มีการเชื่อมโลหะทุกประเภทต้องมีการถ่ายเทอากาศที่ดีเพื่อป้องกันกลิ่นก๊าซและการระเบิดหรืออาจติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าเป็นระบบป้องกันระเบิด การป้องกันที่ทางผ่านในบริเวณโดยรอบการผสมของก๊าซในบริเวณที่ทำงานก่อให้เกิดกลิ่นที่รุนแรงซึ่งอาจจะเป็นอันตรายต่อผู้ปฏิบัติงานได้ดังนั้นควรติดตั้งพัดลมดูดอากาศเพื่อเจือจางกลิ่นและป้องกันการระเบิด นอกจากนี้คนงานอาจได้รับความร้อนขณะที่ปฏิบัติงานหากตัวอาคารโรงงานมุงด้วยกระเบื้องหรือสังกะสี อาจทำให้มีอาการปวดศีรษะ มีเหงื่อออกช่วงหนึ่งแล้วหายไปอุณหภูมิร่างกายสูงขึ้นเนื่องจากสมองส่วนไฮโปทาลามัสหยุดทำงานทำให้ร่างกายไม่ระบายความร้อนจนอาจทำให้เสียชีวิตได้ดังนั้นสถานที่ทำงานควรมีระบบระบายความร้อนและผู้ปฏิบัติงานควรดื่มน้ำเย็นเพื่อลดการสูญเสียน้ำระหว่างทำงาน นอกจากนี้ต้องเตรียมอุปกรณ์ดับเพลิงมาไว้ในบริเวณหรือใกล้บริเวณที่มีการเชื่อมตัด เพื่อให้สามารถหยิบใช้ได้โดยสะดวกในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินเพื่อความไม่ประมาทการป้องกันอันตรายส่วนบุคคล ทำได้โดยการสวมใส่แว่นตานิรภัยซึ่งมีหน้ากากป้องกันด้านหน้าหน้ากากนี้จะติดแผ่นกรองแสงแบบที่ใช้ดูสุริยุปราคากรองแสงสำหรับงานเชื่อมโดยเฉพาะ นอกจากนี้ควรสวมถุงมือหนังเพื่อป้องกันไฟดูดและสวมใส่หน้ากากที่สามารถป้องกันกลิ่นและฟูมเข้าสู่ร่างกาย การถอดธูปเชื่อมออกเพื่อหยุดพักชั่วคราวหรือเลิกใช้งานจะต้องปิดสวิตช์ไฟฟ้าทุกครั้งช่างเชื่อมที่มีประสบการณ์สูงจะเคร่งครัดแม้กับเรื่องเล็กน้อยเสมอครับ เพราะเขาตระหนักว่าเรื่องเล็กจะนำไปสู่ปัญหาใหญ่ได้ดังนั้นแม้แต่เรื่องการพักการใช้งานในระยะเวลาสั้นก็จำเป็นต้องปิดสวิตช์ทุกครั้งฟิวส์ของเครื่องเชื่อมไฟฟ้าที่ใช้ต้องมีขนาดเหมาะสมและใส่ฟิวส์ให้เข้าที่ห้ามสลับสายลมกับสายแก๊สอย่างเด็ดขาดเพราะอาจทำให้เกิดการระเบิดได้ และต้องตรวจสอบสายลมและสายแก๊สรวมทั้งอุปกรณ์ป้องกันไฟย้อนกลับ Flashback Arresters ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน หลังจากปฏิบัติงานแล้วเสร็จต้องตรวจสอบพื้นที่บริเวณเชื่อมตัดรวมไปถึงจุดที่สะเก็ดไฟกระเด็นมาตกครับทางนี้ก็เพื่อให้แน่ใจได้ครับว่าจะไม่มีการลุกติดไฟขึ้นมาอีกครับ ถ้าหากทำความเข้าใจกับข้อมูลและขั้นตอนต่างๆเหล่านี้แล้วนะครับผู้ปฏิบัติงานเชื่อมก็จะสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยครับ
เส้นทางเดินของเธอต้องได้พบเจอกับเรื่องมากมาย อันตรายใดๆที่เธอไม่เห็นมีอยู่รอบตัว คิดว่าไม่เป็นไรอย่าพูดคำว่าเธอไม่กลัว อย่าใช้ชีวิตเสี่ยงเพราะมันอาจเป็นฝันร้าย ห่วงใยเธอเท่านั้น ฝากเสียงนี้ช่วยเตือนบอกเธอ บ้านนี้มีคนเฝ้ารอคอยปลอดภัยนะเธอ กลับมาเจอความอบอุ่นที่เคยมี ห่วงใยเธอตรงนั้น บอกฉันสิว่าเธอสบายดี เธอรักฉันเธอต้องดูแลตัวเองให้ดี จากใจของที่รอคอยเธอตรงนี้ อยากให้เธอปลอดภัย